อัปเดตอีกครั้งครับ อยู่กับนาคินและ Nissan ลำปางครับ ผมมีคันนี้มานำเสนอนะ เป็นรถ Demo car ปี ถ้าตามเบลปี สองสาม เป็นตัวท็อป วี แอล ครับ แต่เป็นโฉมก่อนปัจจุบันตัวนี้ครับ ลองดูรอบคันก่อน ไมเลจคราวก่อนนะ แจ้งผิดนะ คราวนี้ไมล์ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะ ณ วันนี้ที่น้องกระจงถ่ายคลิปนี้อยู่ สีดำครับ ริ้วรอยด้านนอกก็ปกติรอยเช็ดรอยปัดครับ รถไม่มีอุบัติเหตุนะ ยังไม่จดทะเบียน ราคาพิเศษเลย ตอนป้ายแดง แปดเก้าเก้า ใช่ไหม ตอนเนี้ย หกหกเก้า ป่ะ ได้ตัวท็อป ดูภายในยังสวยปกติไม่มีถลอกนะ ปุ่มใช้งานปกติเลย เบาะเห็นไหมไม่มียับนะ ตามเลขไมล์ เป็นเบาะหนังจากโรงงาน อ่ะ ตัวนี้มี ambient light มาแล้ว อ่ะ ไมล์ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เห็นไหมพวงมาลัยดีคัทสวยๆ อ่ะ cruise control adaptive cruise อ่ะ multifunction มีมา อ่ะ แอร์เป็นแอร์อัตโนมัติแล้วนะ แล้วก็ตัวนี้ถ้าเป็นปี ยี่สิบสาม จะยังไม่ได้ชาร์จ Wi-Fi ครับผม เครื่องเสียงก็จะเป็น touch screen ครับ แล้วก็เป็น Apple CarPlay Android Auto นะ ปุ่ม Start Stop Drive Mode อี วี Mode นะ หัวเกียร์ก็จะเป็นแบบแบบใหม่แล้ว เท้าแขนเนี่ยไม่มีรอยเลยเห็นไหม เพราะไมล์มันน้อย ไม่ใช่อะไรรถ Demo car ครับ กระจกมองหลังเป็นแบบมีกล้องแล้วเรียบร้อยนะครับ blind spot มี อาร์ ซี ที เอ มีแล้วเดี๋ยววันรับรถเนี่ย ใครชอบเนี่ยทักหาน้องกระจงนะ แล้วเดี๋ยววันรับรถเดี๋ยวล้างทำอะไรภายในให้ไปดูข้างคนขับกัน สวยอยู่แล้วล่ะ ไม่มีอะไร ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ขับอะไรกันเยอะแยะเนาะ เอาไปโชว์ซะอย่างเดียว หนังไม่มียับไม่มีล้มนะ สวยๆ ห้องข้างหลัง เห็นไหม สวยเลย ไม่ได้มีอะไร ฝาท้าย มามันบังสายตาถอดออกได้นะโอเคภายหลัง แบตเตอรี่กับชุดปะยางนะครับ สนใจโทรหา ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ หก เก้า สี่ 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 ครับ อยากขายฟรีดาวน์ได้นะ ออกรถศูนย์บาทได้ผ่อน เก้าพันเจ็ดร้อย กว่าบาท โทรหาที่มีอะไรดีๆ ให้คุณอยู่แล้วครับ